สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะที่ Sapporo ก็เริ่มอากาศอุ่นขึ้นแล้วนะคะ อย่างวันนี้ก็ 26 องศาค่ะ อากาศดีๆแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่คนที่นี่เขาก็ชอบจะมานั่งเล่นกันที่ park นะคะ ซึ่งวันนี้ครอบครัวเราก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ park นี้กันค่ะ ชื่อว่า park Tsukisamu นะคะ ที่นี่นะคะก็สามารถนั่งรถไฟใต้ดินมาได้นะคะ หรือถ้าใครจะขับรถมาก็ได้เหมือนกันนะคะ มีที่จอดรถค่อนข้างเยอะค่ะ โอ้ เอาสิเห็นเป็ดปะครับ Balancing go. โอ้โห I'm hungry Oswin.
You're not gonna eat again because it was in the breakfast time.
ฮะ
Because it's not hungry. You're not hungry again.
I'm hungry again.
Now.
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าโอเไม่ชอบ
ทำไมไม่ชอบ park นี้นะคะ นอกจากจะมีธรรมชาติที่สวยงามแล้วนะคะ ก็ยังมีสนามเบสบอลด้วยนะคะป๊าป๊าบอกว่าสนามที่นี่ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะ บางคนก็จะมากางเต็นท์นอนเล่นกันแบบนี้นะคะ และที่นี่นะคะก็ยังมีเครื่องเล่นต่างๆมากมายเลยนะคะ ซึ่งเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับเด็กมากเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาเจอพี่คนไทยที่อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นเพื่อนคนไทยคนแรกของแม่นะคะแล้วก็แม่ก็มีเพื่อนคนไทยที่นี่แค่คนเดียวเนี่ยแหละค่ะ ออสวินนะคะก็ติดพี่เขามากเลยค่ะ เพราะว่าเจอทีไรนะคะ พี่เขาก็มักจะมีของเล่นมาฝากออสวินเยอะแยะเลยค่ะ จับไว้นะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายมาม่าหน่อย
บ๊ายบายแล้ว กลัวตกไม่กล้าปล่อยมือ อุ้ยมีกระดิ่งด้วยออสวิน จับไว้นะลูก
โอ้โตมาก
ออสวิน
บ๊ายบายมาม่า
สนุกไหมครับสนุกไหมครั
ชอบชอบเอาอีก
บ สนุกเนอะเอาอีกเหรอ
สนุกสนุกเอาอีก เอาอีกไหม
ขึ้นจักรยานครั้งแรกเหรอครับ
เอาอีกไหม มาญี่ปุ่นขึ้นจักรยานครั้งแรกเนาะอยู่ไทยไม่ได้ขี่
ไปงุ้นอ่ะ
ชนชนชนก็ไม่
ชนชนชน
ก็ไม่ก็ไม่
จนไปกับพี่ชิโน่ด้วย
ไม่ไปตรงเนี้ย
bye bye ออสวิน bye bye
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์ครับ
ให้ใครครับ
ตรงนี้ตรงนี้
ให้ใครครับ ให้ใครครับ
ให้เอาหินค่ะ
<laughs> ตรงไหนครับ ตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้
<laughs> ขอบคุณครับ